สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับนะครับเด็กๆประชารังสรรค์ครับวันนี้มาในชุดสี สดใสเลยครับวันนี้ถุงเท้าสีเหลืองนะครับ โครงการฝึกอบรมกีฬาฟุตซอลนะครับเพื่อความเป็นเลิศของอบจ.นนทบุรีครับพบกับเด็กๆวัดลุ่มนะครับในชุดรุ่น57นะครับรุ่น10 ปีฮะนะครับก็ชุดเดิมของเมื่อวานนี้ฮะมาเล่นทั้งชุดเลยนะครับเดี๋ยวเราพบกันในสนามครับ ครับวันนี้ก็นะครับเรามีโค้ช2คนครับครูออมฮะ กับครูซิกครับวันนี้แหมมาทำหน้าที่ครับวันนี้นะครับ สัญญาณพุทธศิลป์ครับวัดลุ่มได้เริ่มเล่นก่อนครับ นี่ก็นะครับ โอ้โห สัมผัสลูกแรกแล้วก็เรียบร้อย แม่ ไม่ถึงนาทีครับ54 วินาทีครับแม่ลูกนี้ วัดลุ่มโดนไปแล้วฮะลูกแรก ยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่นครับลูกแรก ไปอีกแล้วครับเบอร์12แล้วก็ประตูเซฟได้ครับ แม่ทำหน้าที่ครับประตูที่ของเรา57นะครับ บอลยาวไปถึง ลูก kick corner ลูกแรกของวัดลุ่มครับ มาให้โกเทนแล้วก็ไปให้ นัดยกบอลมายังไม่ผ่านหน้าประตูเคียวมาโกเทนแม่ลูกนี้เป็นเซฟแรกของผู้รักษาประตูประชารังสรรค์ครับ แม่เบอร์11นี่ ส่งดีเหลือเกินครับนี่ฮะ 1-2 ฮะ เบอร์ให้เบอร์12คล่องตัวครับตัวนี้ เคลียร์บอลมาตัดมาเสาสอง แล้วก็ดักบอลได้ครับ วัดลุ่มยังช่วยกัน ขยับบอลออกมาฮะ แม่ดึงสวยก็เบอร์9มองเพื่อนแล้วก็ส่องลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหคมจริงอะแม่ โอ้ยิงสองลูกนี้คมจริงฮะ ก็สบายสบายครับประชารังสรรค์ครับ ไม่รู้จะเดินเกมน่าจะเดินเกมบุกต่อครับ เจ้านัดก็เคลียร์บอลออกมาได้ฮะ เบอร์11มองไม่มีใครเข้ามาปิดขอส่องดูไกลๆแหมบล็อกออกมาได้ครับ เจ้าตันครับ งัดบอลออกมาเบอร์11อีกเหมือนเดิมฮะ ดึงบอลแล้วก็12คล่องเหลือเกินได้แล้วยิง นัดกระชากโอ้โดนกระแทกล้มครับลูกนี้ น่าจะเจ็บครับ เป็นลูกเริ่มเล่นฮะหลังจากปฐมพยาบาลกันออกมาเรียบร้อยแล้ว มหาตัน ได้โดนกระชากบอลอีกแล้วฮะแล้วก็แม่ ยกบอลยาวมาครับมาแล้วเจ้านัดดึงไหมไม่ผ่านครับเบอร์11ดักบอลได้ แล้วก็ยังก็ไม่ผ่านนะมาเบอร์12ตัวเร็วฮะแม่ เร็วดีเหลือเกิน เสียงสัญญาณเริ่มเล่นครับหลังจากน้ำ6ครับเช็ดสนามอยู่โกเทนดึงบอลมายังไม่ผ่านนะโดนเบอร์9ครับตามแย่ครับ แล้วก็แม่หน้าประตูครับ ยังไม่ผ่านครับแม่ขึงเลยฮะวัดประชา9ให้11ครับ9กระชากมาริมเส้นตัดไปที่จุด mark ครับเบอร์3แม่ โอ้โหขอโทษเพื่อนเลยครับเบอร์3วัดประชาครับ คิกบอลมาฮะมาหาโกเทนโกเทนตัดมาไม่ผ่านเบอร์12ตัวนี้ดึงดีทุกตัวฮะแหมจังหวะบอลนี่ แบบคล่องทุกตัวฮะวัดประชา มาแล้วน้องไอซ์โดนบอลมาสั้นๆนะครับโดนตัดบอลแม่เข้าถึงทุกตัวครับแล้วก็สับไกลยิงมา เป็นบอล kick corner ของวัดประชา ยกบอลยาวมาอีกครั้งหนึ่งยังไม่ผ่านหน้าประตูของวัดลุ่มฮะเบอร์3นี่ดึงบอลไปให้เบอร์9เบอร์9มองเพื่อนแล้วก็ส่องแม่เบอร์12ครับชักขาไม่ทันครับขยับขาไม่ทันฮะ น้องไอซ์มองเพื่อน ไอซ์มองเพื่อนแล้วก็โยนมาบอลอยู่ที่กลางสนามครับเจ้านัดดึงมาที่ริมเส้น ดึงอีกครั้งหนึ่งกระชากมาที่ริมเส้นตัดผ่านเข้าไปครับแม่ โกเทนทันไหมดูท่าทางไม่ทันครับลูกนี้ มาอีกครั้งครับแล้วก็ เบอร์12นี่คล่องเหลือเกินครับไม่รู้ไปซื้อ ไม่รู้ไปเกิดมาตั้งเมื่อไหร่โอ้คล่องดีเหลือเกินนะแม่เซฟกันช่วยกันได้ครับหลังจากโดน2ลูกครับ เจ้านัดฮะเบอร์10แม่ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับไม่จิ้มบอลแม่โดนกระแทกไปเบอร์9แล้วก็ตัดบอลไปอีก ไม่ตัดเกมนี่แรงนะครับบอกไปเลยฮะลูกนี้ฮะสองเด็กสองคนเป็นบอลทั้งคู่ฮะถ้าอาจารย์ไม่ตัดเกมบอกเลยเด็กเตะกันแน่ครับ ต้องตัดเกมฮะ มาดูเบอร์3ต่อครับเบอร์11มองแล้วก็มองอีกมองอีกแล้วก็ไม่เข้าครับ2เลยฮะลูกนี้เบอร์3เจ้าตันสกัดออกได้ครับ เล่นบอลมาง่ายๆครับ เป็นลูกมุมฮะ ขยับมาครับเบอร์11มาให้เบอร์9นี่โอ้โหแก ทั้งแรงทั้งหนักครับเบอร์9ตัวแกขนาดนี้ความคล่องตัวครับ โยนบอลยาวๆมา เบอร์4เจ้าโน่ฮะลงไปแล้วครับเด็ก8ขวบพศ58ครับพรุ่งนี้เป็นรุ่นของเขาครับ มาอีกครั้งหนึ่งนัดตัดมาเจ้าโน่แม่สับไกลเลยฮะ เล่นกับรุ่นพี่ครับ พรุ่งนี้รุ่นของเขาฮะแต่วันนี้ก็เล่นกับพี่ช่วยพี่ไปก่อนครับ มาที่โกเทนตัดบอลมาเบอร์3เบอร์3ดักล็อกแม่สวยพิ้วเบอร์5ตัดบอลได้ลูกนี้ประตูแม่ออกมาวอกทางฮะเล่นทางดีลูกบอลไม่ออกครับกระชากไปเจ้านัดตัดมาที่ เบอร์4ออกมาดักบอลได้ยิงไกลแล้วก็เซฟลูกนี้โอ้โห แม่ นี่ฮะตัวแทนนะของอบจหญิงเราครับแต่ว่าอายุแค่10 ขวบครับ ตัวโตฮะผู้รักษาประตู ตัดมาอีกทีหนึ่งดักบอลได้ครับแล้วก็มือฮะโอ้โหเบอร์9โดนตัดอีกทีไม่เป่าครับกรรมการต้องเป่าแบบนี้ครับตัดให้เด็กๆครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเอาถือว่าไม่ฟาวครับ ต้องตัดเกมครับ ราชาได้ฟาวแล้วก็ยิงลูกนี้แม่สวยครับแม่ นี่ผมบอกเลยครับเบอร์9นี่หนักจริงครับ มาแล้วฮะเปลี่ยนตัวเลย อันนี้น่าจะเป็นวัดประชาของจริงครับเบอร์10เนี่ยพุยๆอย่างเงี้ย มาฮะ เจ้าตันขยับมา นี่แขนเจ็บนะฮะประตูผู้รักษาประตูครับลงไปเล่นแล้วครับแกห้อยแขนอยู่แต่แกอยากเล่นครับ ตัดมาเจ้าตันยังเชียร์บังทางบอลออกมาได้ครับ เบอร์11มองฮะมองสับอีกทีนึงครับแม่เด็กเราต้องเข้าไปบล็อกฮะ ต้องเข้าไปบล็อกบอลเร็วไม่ให้ยิงไกลครับเพราะว่าเท้าหนักทุกคนเลยฮะ มองไอ้มองฮะโดนตัดบอลเบอร์6ครับแม่ลงไปใหม่แล้วก็ได้สับไกลยิงนี่ผู้รักษาประตูสุดเอื้อมแม่พลาดเองเซฟเองครับยกบอลยาวมาให้เจ้านัด ไม่ถึงครับลูกนี้โดนตัดออกไปได้ มองซ้ายมองขวาครับ ขยับมา เบอร์5ฮะ แม่ขวางทางดีเหลือเกิน มองเพื่อนซ้ายขวาอัดเข้าไปถึงเบอร์12ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้ วัดประชานะครับ ชนะไปด้วยสกอร์3-0ครับ มาแล้วครับน้องๆครับวัดประชาครับแม่ เท้าหนักจริงครับเสียดายครับผมฝันใจเนี่ยเบอร์2ไม่ได้ลง นี่เบอร์1เบอร์7ด้วยครับนี่ วันนี้สาวๆไม่ได้กรี๊ดเลยครับเดี๋ยวรอกรี๊ดคู่2แล้วกัน มาครับมา แม่ แมตช์แรก เหนื่อยแล้วครับ